โอเคค่ะทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมเนยถึงมีดาบอยู่ในนี้นะคะ ก็คือ เนยก็เตรียมไว้นะคะ เผื่อว่าไอ้พวก monster นะคะ มันจะมาอยู่แอบซ่อนในบ้านของเนยนะคะ ก็เรามาเริ่มรีวิวกันที่ บ้านหลังแรกเลยนะคะ ก็บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านของ ก็นะคะเนยก็จะมารีวิว บ้านของตัวละครแต่ละตัวละครนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมีตัวละคร3ตัวละครนะคะ แต่ที่หลักๆเลยก็คือมีตัวละครของเนยด้วยนะคะ ก็ เราจะมาเริ่มรีวิวตั้งแต่ หน้าบ้านเลยนะคะ ก็รอบๆบ้านนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ รอบๆบ้านก็จะเป็นรั้วล้อมรอบไว้เลยนะคะ ติดไฟไว้ทั่วนะคะ ก็ติดไฟไว้กัน monster เกิดนะคะ จริงๆตรงนี้น่าจะอยากจะสร้างเป็น ต้นซากุระแต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ก็เลยปล่อยไว้แล้วกัน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะ ก็ คือแบบได้อารมณ์แบบญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้น่ะนะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นสวนเล็กๆนะคะ ก็ รอบๆบ้านก็จะมี แกมาทำอะไรตรงนี้ คิดว่าบ้านฉัน คือสนามเด็กเล่นหรือไง ฮะ แบบ เข้ามาทำอะไรบ้านฉันแย่ๆ ขออนุญาตเคลียร์ก่อนแป๊บนึงนะคะ ก็นะคะเข้าบ้านมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีดอกไม้ล้อมรอบอยู่สองข้างนะคะ ก็คืออะไรไม่รู้ชอบตกแต่งด้วยดอกไม้ไม่รู้มีอะไรจะตกแต่งแล้ว ก็เขียนว่ากรุณาถอดรองตีนก่อนเข้าด้วยนะคะ อีผีก็อันนี้เราจะหยาบนิดนึงนะคะ ทุกคน ก็เนยก็ทำไปเพื่อให้มันได้อรรถรสความฮานะคะ ทุกคน <laughs> โอเคพอก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูนะคะไว้สามารถแบบถอดรองเท้าวางตรงนี้นะจ๊ะ ตรงนี้ ตรงนี้ อะไรตรงนี้ประมาณนี้นะคะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะแบบ ก็พอเข้ามาแล้วก็จะมี อย่างแรกที่เห็นก็คือห้องน้ำมาเดี๋ยวพาทัวร์ห้องน้ำก่อน ก่อนนี้เขาจะเป็นโถชักโครกนะคะ มันก็จะเป็นซิงค์ไม่รู้จะมีอะไรแล้ว แล้วนี่ก็คืออ่างอาบน้ำนี่คือที่อาบน้ำทุกคนดูสิ ว้าว นี่คือแบบเวลาอาบน้ำก็คือแบบว้าว เดี๋ยวอาบให้ดูนะคะวู้ก็คือแบบว่ายในน้ำอะไรอย่างนี้เลย อะไรประมาณนี้ นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องใต้ดินกันนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไม ภาพมันถึงดูแปลกๆนะคะ ก็คือในสายมอดนะคะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโล่งๆคือไม่รู้จะใส่อะไรดีนะคะ ก็เลยปล่อยไว้แบบนี้ ก็ตรงนี้เขาจะเป็นห้องใต้ดินมัน ลืมให้อ่านป้าย เข้ากูต่อยอ่ะ เข้าต่อยอ่ะ ต่อยอ่ะ <laughs> โอ้ นักเลงจริงๆฉัน resource pack มันทำให้เนยงงๆนะคะ ดูสิ resource pack แต่ละอันนี่คือแบบ ลบด่วนๆเลยจ้า ก็ตรงนี้เขาก็จะเป็นอะไรของเนยก็ไม่รู้นะคะ ซึ่งเนยชอบ resource pack นะคะว่าเตียง เดี๋ยวตื่นก่อน เพราะว่าเตียงอันเนี้ยมัน รูปร่างสวยดีนะคะเนยก็เลยแบบ ถึงมันจะไม่ดูค่อยตรงปกก็เถอะแต่เอาเป็นว่า ปล่อยไว้ก่อนละกัน ก็นะคะขึ้นมานะคะก็จะเป็นสลาม แกมาทำอะไรในบ้านฉันนักหนาเนี่ยฮะ ตายตายตาย <sighs> ขออนุญาตเคลียร์สลามก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ไม่รู้นางจะมากระโดดอะไรในบ้านเรานักหนานะคะ ก็ขึ้นมานะคะ ก็จะเจอห้องของลิน1669นะคะ ก็จะเป็นตัวละครนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้จักเขาดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เราก็จะเข้าไปทัวร์ห้องของอีหอยหลอดนี้กันนะคะ ก็ห้องของอีหอยหลอดนี้ก็คือเนยไม่รู้จะใส่ธีมอะไรให้มันดีก็เลยเป็นว่าสีแดงแล้วกันนะ เพราะว่า ซึ่ง resource pack ใหม่นะคะ ก็จะมีหูฟังให้ด้วย เดี๋ยวเนยใส่หูฟังให้ดูนะ มันจะเป็น หมวก อุ๊ย อันนี้ก็ resource pack ใหม่เหรอ แป๊บนะคะเนยขออนุญาตลองใส่ก่อนแป๊บนึงนะ ไอ้ตัวละครนี้น่ารักไหมล่ะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ ใช่ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ถอดแป๊บ โอเค ก็จะมีอะไรไม่มากนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบบลาบลาบลาอะไรไม่รู้นะคะ ก็ไปดูห้องต่อไปเลยดีกว่า ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องของ คุณซีมูน คุณคุ้นไหมซีมูนเนี่ย <laughs> คุณคุ้นนะคะ เหมือนเนยเคยโปรโมทช่องให้เขานะ ทุกคนคิดว่า คือเนยไปโหลด resource pack มาใหม่ใช่ไหม แล้วมันคือมันเปลี่ยนภาพทุกคน ตอนแรกที่เนยเห็นภาพเนี้ยเนยนึกว่ามันคือวัดนะ ไม่แน่ใจมันคืออะไร ทุกคนดูออกไหมว่ามันคืออีหยัง ก็ห้องเขาไม่มีอะไรมากนะ ซึ่ง feel ตรงนี้ก็คือแปะหน้าต่างไว้ก็คือแบบหลอนๆนะคะ ก็คือแบบผีสามารถมาโผล่ตรงนี้ได้เลยนะ อะไรประมาณนี้ ก็นะคะ แล้วก็ไปดู บ้านนี้จะมี3คนนะคะ ก็ อันนี้มีห้องของไอ้เจ้าลิน แล้วก็คุณซีโม แล้วก็ห้องต่อไปนะคะ เนยเอง เนยวีวีนะคะ ก็เปิดเข้ามาก็คือห้องนี้คือเล็กกว่าชาวบ้านคนอื่นเขาเลย ก็คือ เล็กมาก มากๆเลย ก็ไม่ต้องมีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรมากห้องของดิฉันนะคะ ต่อไปเรามาดูห้องส่วนกลางกันนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือไม่รู้จะแปะอะไรดีงั้นก็แปะภาพแล้วกัน ส่วนตรงนี้ระฆังก็เลยแปะไว้นะคะ เพราะว่าแบบ จะตื่นเป็นคนแรก ปกติกูตื่นเช้าอย่างแรกก็เลยจะมาแบบใส่กระดิ่งแบบตื่นได้แล้วอีพวกเคยเลิศมันเช้าแล้วนะอะไรประมาณนี้ ตรงนี้นะคะ คือจริงๆอ่ะ ก่อนที่จะใส่ resource pack ในตรงนี้เลยกะว่าจะทำให้มันเป็นทีวีไง ก็เลยวางบนแบบโซฟาอะไรแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเนยจะไปรีวิวบ้านหลังนู้นด้วยนะ ก็บ้านนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราไปทัวร์บ้านต่อไปกันเลย ไป let's go โอ้ กดวิ่งไม่ได้ ไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูบ้านต่อไปกันเลยนะคะ มา ก็อันนี้นะคะในเขียนเลยว่า อะไรอะ บ้าน กลุ่มนี้ชอบเข้า ไม่มีอะไรค่ะทุกคน ไป มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทัวร์ก็ตรงนี้นะคะเนยก็ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรก็คือจริงๆในเพิ่งสร้างเสร็จมาใหม่เลยนะก็เลยอาจจะลืมใส่รายละเอียดอะไรบางอย่างนะคะ ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะทุกคน ซึ่งตรงนี้เนยก็ว่าเนยจะใส่ทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้เนยใส่อะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านของ Blue Moon Club Z จุดแล้วก็ Leo Channel จุด36นะคะ คุ้นชื่อไหมคะทุกคน ใช่ค่ะ ก็คือไอพี่ว่าพี่กีตาร์พี่ลีโอนั่นแหละค่ะ เลยสร้างให้มันเป็นบ้านสองสีเก๋ๆค่ะ ก็เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเข้าประตูมาก็รอบบ้านก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะเดี๋ยวยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมากเพิ่งสร้างเสร็จ เปิดประตูเข้ามา ก็จะคล้ายๆบ้านนู้นนะคะ ก็มีแบบประตูอะไรแบบนี้แต่ไม่มีป้ายอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ ซึ่งสองฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนก็คือแบบห้องน้ำแบบ อลังการ ว่าวังกับบ้านนู้นอีกอะทุกคน ก็คือตอนนี้ก็คือเข้ามาก็จะตรงนี้จะเป็นบันได ก็มาดูฝั่งพี่ลีโอกันก่อนเลยค่ะ ก็คือเข้าห้องน้ำมาดูสิประตูเข้าทางเข้าคือแบบอลังการมากตรงนี้ก็จะเป็นพรมออกจากห้องน้ำก็คือเช็ดเท้า ดูสิกูอิจฉา ตรงนี้มันมีอ่างด้วยทุกคน ก็คือแบบบ้านคนอื่นก็คือจะดีกว่าตัวเองก็คือบ้านตัวเองก็คือซอฟต์กว่าชาวบ้านคนอื่นเขาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้ก็คือคิดที่อาบน้ำไม่ออกเลยจริง ๆ ค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งพี่กีตาร์กันด้วยนะคะ ฝั่งพี่กีตาร์นี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากพี่ลีโอนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ก็พี่กีตาร์ก็คือห้องน้ำมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะคะ ย้ำนะคะว่านิดนึง ก็เป็นอ่างเหมือนกันนะคะ ก็แค่จะเป็นคนละโทนนะคะ ฝั่งนู้นเป็นสีฟ้า ฝั่งนี้เป็นสีม่วง นะคะ อ่ะ ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือมีห้องน้ำเนาะ แล้วก็งั้นเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลยดีกว่า ไป ก็ขึ้นมาค่ะ ก็จะมีสองฝั่ง ก็คือ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็น อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวของนุชนะคะ แต่เนยก็เอาเป็นว่าเอาอันนี้มาวางนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นโซฟา จริงๆตรงนี้มีทีวีนะ ทุกคนแต่ดูสิเพราะเนยใส่ซีรีส์เขาแฝงแล้วแม่งเป็นอย่างนี้เลยอะ ทุบทิ้งไม่เอาไม่สวย โอเค อันนี้ก็จะเป็นฝั่งพี่ลีโอนะคะ ทุบทิ้งไม่เอาไม่สวย ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็แอบแปะเค้กไว้นิดนึงให้ไอ้นี่มันกินหน่อยนะคะ ก็คือ ดูสิแกจะกินยังไง จะกระทืบอย่างนี้แล้วแกจะกินได้ไหม ก็ตรงนี้ค่ะ ก็คือในอ้างอิงจากชีวิตจริงนะคะว่า เพราะเนยเห็นจากรูปที่มันแบบเป็นแบบเป็นบ้านแบบ อะไรพวกนี้มามากมายเห็นเขาแบบชอบวางของไว้บนชั้นหนังสือเนี่ยก็เลยแบบเอาชั้นหนังสือมาวางของอะไรพวกนี้กระจุกกระจิกหน่อยละกันนะ ก็นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ห้องของเจ้าสองตัวนี้กันเลยนะคะ ก็มาดูห้องพี่กีตาร์นะคะ ก็พี่กีตาร์ก็จะไม่มีอะไรมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง แล้วก็มีหน้าต่างไว้มุมหลอนๆให้ผีหลอกกันนั่นเองนะคะ ทุกคน ก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นมุมวาดรูปของนางนะคะ แล้วก็จะเห็นว่านางชอบวาดรูปก็เลยแปะสมุดอันนี้เอาไว้ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนแล้วก็บลาบลาบลาอะไรมากมายนะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากเนาะ งั้นก็แบบ ไป ดูห้องพี่ลีโอกันเลยดีกว่าค่ะ ห้องพี่ลีโอก็แบบเห็นนางแบบชอบแบบเป็นเด็กเรียนอะไรก็เลยแบบวางโต๊ะหนังสืออะไรให้หน่อยละกันนะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโต๊ะอะไรให้นางทำอะไรบลาบลาบลาเลยเรื่องของนางนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอน คือเนยไม่อยากให้นางแบบ โทนเดียวกันเลย คือเนยเป็นโทนสีฟ้าก็เลยให้นางเป็นโทนสีน้ำเงินแล้วกัน ดีมากเลยค่ะ ฝนตกดีมากเลยค่ะ ตบมือเลยค่ะ โอเค ก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ก็เป็นระเบียงก็คือจริงๆนะ <laughs> ถ้ามันไม่นับเป็นชีวิตจริงนะ คือในเกมก็คือแบบสามารถพี่กีตาร์ก็แบบสามารถปีนดูได้เลยว่าแบบ นางโอริโอมันทำอะไรอยู่ก็แบบมาจ้าเอสวัสดีทำอะไรอยู่จ้าอะไรประมาณนี้ ตก <laughs> ก็พี่กีตาร์ก็สามารถมาดูได้พี่เลโอก็สามารถมาดูด้วยกันนะคะว่าพี่ตาทำอะไรอยู่ แบบมาจ้าเอสวัสดีแบบฮัลโหลกีตาร์ทำอะไรอยู่อะไรประมาณนี้ ก็บ้านหลังต่อไปนะคะ เด็กก็ว่าจะสร้างฝั่งนู้นนะคะ ซึ่งเนยอยาก ซึ่งถ้าทุกคนอยากให้เนยสร้างบ้านของใครทุกคนเม้นมาได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ นะจุ๊บจุ๊บ.